สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าข่าว ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของเจาะลึกประเด็นร้อน แล้ววันนี้พิเศษค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านเกษตรอำเภอสังขละบุรี ท่านจะมาพูดคุยในรายการกับเรากับเรื่องของการขึ้นทะเบียน แล้วก็การปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร นอกจากนั้นนะคะ วันนี้ท่านยังมาพูดถึงเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติด้วยนะคะ ว่ามีผลกระทบอย่างไร แล้วก็เมื่อเราทำการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงแล้วในเกษตรกรจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับท่านนุชรีคำมีเกษตรอำเภอสังขละบุรี สวัสดีค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นสบายๆกันก่อนนะคะ อยากให้ท่านนะพูดถึงว่าในเรื่องของการขึ้นทะเบียน แล้วก็การปรับปรุงทะเบียนเนี่ย มันเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างกับเกษตรกร
ค่ะก็สำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะก็เป็นบทบาทภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรีอะค่ะก็จะมีหน้าที่ในการที่จะประชาสัมพันธ์นะคะให้เกษตรกรที่ทำการเกษตรในพื้นที่ของอำเภอสังขละบุรีอะค่ะมายื่นขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพราะว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะก็จะมีประโยชน์ทั้งกับตัวเกษตรกรเองแล้วก็กับหน่วยงานต่างๆค่ะเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะได้มีฐานข้อมูลด้านการเกษตรของอำเภอที่ตรงถูกต้องกับความเป็นจริงอะนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆอะค่ะก็สามารถนำฐานข้อมูลของทะเบียนเกษตรกรไปใช้ในการกำหนดแนวทางหรือโครงการต่างๆเพื่อให้การส่งเสริมสนับสนุน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ด้านการเกษตรในระดับอำเภอให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ทีนี้มีเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเลย
ค่ะ
ทีนี้ค่ะในเรื่องของขั้นตอนการขึ้นทะเบียนหรือว่าการปรับปรุงทะเบียนสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะเอาเริ่มที่การขึ้นทะเบียนใหม่ก่อนว่ามันมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะก็สำหรับเกษตรกรรายใหม่นะคะที่ไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรเลยอะค่ะเพิ่งขึ้นครั้งแรกอะนะคะก็เอกสารที่จะใช้ในการขึ้นทะเบียนเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีแบบทบก01นะคะซึ่งเป็นแบบคำร้องสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรซึ่งแบบคำร้องตัวเนี้ยค่ะใช้ทั้งเกษตรกรรายใหม่และรายเดิม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับรายใหม่นะคะก็ยื่นแบบคำร้องทบก01กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็ข้อมูลของการปลูกพืชอะค่ะว่าปลูกพืชชนิดใดจำนวนพื้นที่ปลูกกี่ไร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมีผู้นำชุมชนรับรองข้อมูลมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็ผู้นำชุมชนในที่ก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือไม่ก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็นำแบบคำร้องประกอบ
ค่ะ
กับเอกสารก็คือจะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็มีสำเนาเอกสารสิทธิที่ดินนะคะในกรณีที่ไม่ใช่ที่ดินของตัวเองอะค่ะในการทำการเกษตรก็ให้แนบตัวสัญญาเช่าที่ดินกับเจ้าของที่ดินนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วในกรณีที่ ด้วยพื้นที่ของอำเภอสังขะอะค่ะ อาจจะไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์อะนะคะก็ให้แนบเขาเรียกว่าแบบการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะที่มีหน่วยงานอนุญาตอะค่ะแล้วก็รูปถ่าย1นิ้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเพื่อเอามาติดในเล่มสีเขียว
ค่ะ
ค่ะก็เกษตรกรเมื่อยื่นแบบคำร้องแล้วเนี่ยเราก็จะมีการนำข้อมูลเข้าระบบ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลงไปตรวจแปลงปลูกค่ะ
ค่ะในส่วนของเมื่อเกษตรกรน่ะเขาเตรียมเอกสารครบแล้วต้อง
ค่ะ
walk in เข้าไปที่สำนักงานเลยใช่ไหมคะหรือว่ามีผ่านออนไลน์ไหมคะ
อา ก็คือมี2ช่องทาง
ค่ะ
ค่ะก็ช่องทางแรกก็คือ walk in ไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรีเลยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเกษตรกรที่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ทางกรมเราอะค่ะก็มีแอปพลิเคชัน Farmbook
โอ้โฮสะดวกมากๆเลยนะคะ
ใช่สามารถ แจ้งปรับปรุงข้อมูลผ่าน
ค่ะ ค่ะ
สมาร์ทโฟนได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวข้อมูลเนี่ยก็จะวิ่งมาที่เจ้าหน้าที่ค่ะเราก็จะเห็นเลยว่าเกษตรกรแจ้งปรับปรุงมากี่ไร่เป็นพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทั้งในส่วนของการปรับปรุงแล้วก็การขึ้นทะเบียนใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ขึ้นทะเบียน ใช่ค่ะ
อืมทีนี้เมื่อเกษตรกรเนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเรามาถึงขั้นของการปรับปรุงสำหรับเกษตรกรรายเก่าที่เขาต้องปรับปรุงปีละครั้งใช่ไหมคะในการปรับปรุงอะค่ะเราปรับปรุงอย่างไรบ้างอย่างเช่น
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
walk in หรือว่าออนไลน์ได้
ได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะคะก็
อา อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือสามารถมาสมมุติเขาเรียกว่าต้นปี
ค่ะ
เวลาเราขึ้นปีเดือนมกราคมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์
อืม
ผ่านช่องทางการประชุมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการค่ะเพราะว่าเกษตรกรบางรายในพื้นที่ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าถึงเกี่ยวกับพวก
ค่ะ ค่ะ อืม
สื่อ Social อะนะคะก็จะต้องประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำชุมชนเป็นหลักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งค่ะก็เดี๋ยวถ้าเกษตรกรเขารับรู้ข่าวสารปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาหาเราที่สำนักงานนะคะแล้วก็ส่วนคนที่มีสมาร์ตโฟน
อืม ค่ะ
ก็ปรับปรุงผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบความถูกต้องอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ๋อประมาณนั้นนะคะอันนี้ถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งค่ะในฐานะที่ตัวเองเป็นเกษตรเหมือนกัน
ค่ะ
เกษตรกรที่ปลูกทุกชนิดเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นยางพาราเป็นอ้อยเป็นข้าวก็สามารถขึ้นทะเบียนได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะเราจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มพืชหลักๆดีกว่าเนาะจะได้จำง่ายๆนะคะก็กลุ่มพืชหลัก3ชนิดเนี่ยก็จะหลักๆก็จะมีข้าว
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ข้าวพืชผักแล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะใช่ค่ะสำหรับอำเภอสังขละบุรีเราเนี่ยนาข้าวเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
เป็นข้าวนาปีอย่างเดียวเพราะเราทำนาแบบน้ำฝนเนาะก็จะมีการรับขึ้นทะเบียนนาปีช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ
อืม ค่ะ ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีของเราอะค่ะกลุ่มไหนที่ขึ้นทะเบียนมากที่สุด
กลุ่มไหนเหรอคะก็ตอนนี้ที่พืชเศรษฐกิจหลักของเราเนาะ
ใช่
ก็คือยางพารามันสำปะหลังนาข้าวไม้ผลค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะตามลำดับไปนะคะทีนี้ในช่วงเนี้ยค่ะหลายๆพื้นที่เริ่มมีความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติก็เรียกว่าช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะคะท่านหัวหน้าเช่นฝนตกน้ำหลากดินถล่มทางด้านของสำนักเกษตรอำเภอสังขละบุรีก็มีมาตรการหรือว่าการเตรียมความพร้อมนะคะในการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะก็สำหรับ ขั้นตอนการเตรียมรับมือเกี่ยวกับภัยพิบัตินะคะซึ่งบางทีเราก็อาจจะแบบ
ค่ะ
เราก็คาดเดาไม่ได้เนาะว่าจะเกิดหรือไม่เกิดอันเนี้ยค่ะเราก็ต้องมีการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
สภาพอากาศเราจะมีการสื่อสารกับ
ค่ะ
ผู้นำชุมชนหรือว่าตัวเกษตรกรนะคะว่าช่วงนี้สภาพอากาศเป็นยังไงต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เหมือนเราแจ้งข่าว
ใช่ค่ะ
ก่อน
ใช่เราจะมีข่าวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศอะค่ะ
อืมหลังสมมุติว่าเกษตรกรเนี่ยเกิดน้ำท่วม
ค่ะ
ที่ดินหรือว่าพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายตรงนี้เกษตรกรน่ะสามารถขอความช่วยเหลือจากทางสำนักงานได้อย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะก็สำหรับกรณีที่เกิดภัยพิบัตินะคะ
ค่ะ
เราจะใช้คำว่ากรณีเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินด้านการเกษตรอะนะคะก็เกษตรกรเนี่ยเมื่อเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยค่ะเขาจะต้องไปแจ้งความเสียหายเบื้องต้นนะคะที่อปท.ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ที่เขาทำการเกษตร
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะสมมติว่าพื้นที่เสียหายอยู่พื้นที่ไหนก็ให้ไปที่อบต.นั้นๆ
อืม
นะคะแล้วก็ไปยื่นแบบคำร้องแจ้งความเสียหายเบื้องต้นก่อนแล้วเดี๋ยวทางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะสรุปรายชื่อเกษตรกรแยกเป็นรายหมู่บ้านแล้วก็แยกชนิดพืชมา
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
ให้กับทางเกษตรอำเภอแล้วก็เดี๋ยวทางเกษตรอำเภอก็จะร่วมกับผู้นำชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะคะลงไปตรวจสอบความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งการช่วยเหลือของเราอะค่ะเราก็จะมีระเบียบของการช่วยเหลืออยู่อะค่ะ
อืม
ก็ตรงนี้ก็คือจะแยกออกเป็น3กลุ่มเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือจะมีข้าวไม้ผลพืชผักค่ะซึ่งอัตราการช่วยเหลือก็จะ
ค่ะ
ในอัตราที่แตกต่างกันนะคะก็คืออย่างข้าวเนี่ยถ้าเสียหายเราจะช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 1,340 บาทต่อไร่
ต่อไร่ค่ะ
ค่ะแล้วก็พืชผักก็จะอยู่ที่ 1,980 บาทต่อไร่
ค่ะ
ถ้าเป็นไม้ผล
ค่ะ
นะคะไม้ยืนต้นกลุ่มนี้ค่ะเราจะช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 4,048 บาทต่อไร่แต่ใน3กลุ่มชนิดพืชนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
เราจะช่วยเหลือสูงสุด รายละไม่เกิน30ไร่ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายค่ะท่านเกษตรอำเภอมีคำแนะนำหรือว่าฝากอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีบ้างไหมคะ
ค่ะก็ด้วยพื้นที่ของอำเภอสังขละบุรีเราก็จะมีข้อจำกัดเนาะเรื่องของการใช้ที่ดินแล้วก็อยากให้เกษตรกรที่เป็นเกษตรกรนะคะให้ความสำคัญกับการขึ้นทะเบียนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิทธิประโยชน์ของเขานะเพราะว่าการที่เขาขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึง โครงการต่างๆของภาครัฐนะคะการช่วยเหลือเยียวยาจากภัยพิบัติตรงนี้ค่ะแล้วก็สำหรับเกษตรกรที่เป็นรายเดิมนะคะก็ต้องมาปรับปรุงทุกปีเนาะให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันและเน้นย้ำนะคะว่าทุกครั้งที่ปรับปรุงข้อมูลนะคะให้ปรับปรุงก่อนเกิดภัยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะมันเหมือนระบบของภัยธรรมชาติของกรมส่งเสริมการเกษตรอะค่ะจะมีการเชื่อมกับระบบของทะเบียนเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกษตรกรประสบภัยแล้วไม่ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นปัจจุบันเขาจะเสียสิทธิ์ไปเลยนะคะ
ค่ะ เหมือนเราเสียสิทธิ์เลย อืม
ขอเพิ่มเติมนะคะในส่วนของขั้นตอนการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชนะคะก็ขั้นตอนก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นใช่ไหมคะแล้วเราก็จะต้องให้ทางจังหวัดประกาศภัยพิบัติ
ค่ะ อืม
พอประกาศภัยพิบัติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าเรา เกษตรกรเสียหายในพื้นที่ไหนบ้างเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตให้ความช่วยเหลือเป็นรายหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านเพื่อที่ว่าเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือ ให้ทั่วถึงอะค่ะค่ะแล้วก็สำหรับการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือแล้วเนี่ยเราจะมีการสรุปว่ามีพื้นที่เสียหายเป็นพืชอะไรบ้างเกษตรกรกี่รายนะคะแล้วเราก็จะนำเข้าที่ประชุมกชพอนะคะซึ่งกชพอเนี่ยก็จะมีนายอำเภอเป็นประธานนะคะกชพอย่อมาจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชระดับอำเภอนะคะแล้วก็สำหรับวงเงินการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ย ทุกอำเภอค่ะจะมีเงินช่วยเหลือในวงเงิน 500,000 บาทเท่ากันทุกอำเภอนะคะถ้าวงเงินการช่วยเหลือในอำเภอ ใช้หมด 500,000 แล้วค่ะเราจะต้องรวบรวมข้อมูลที่เกินตรงนี้ค่ะ เราจะต้องนำเข้าที่ประชุมกชพจ.ค่ะแล้วก็โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวงเงินของแต่ละจังหวัดอะค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด20ล้านบาทแต่ถ้าเกินนะคะสมมติว่าจังหวัดไหนเนี่ยประสบภัยพิบัติซึ่งใช้วงเงินเกินแล้วอะค่ะก็ทางจังหวัดก็จะต้องขอใช้เงินส่วนกลางมาช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยค่ะ
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้จะมีเรื่องของการเผานะคะ
ค่ะ
ก็เรามีการประกาศเรื่องการรณรงค์หยุดเผา
อืม
ถ้าช่วงที่มีการเผาอะค่ะแล้วมีประวัติการเผาเนี่ยเกษตรกรก็จะเสียสิทธิ์ด้วยนะคะ
อืม
กับการที่จะเข้าร่วมโครงการต่างๆค่ะ
อืมฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกษตรกรท่านที่เป็นสมาชิกแล้วนะคะก็อย่าลืมไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยได้ทั้ง2ช่องทางคือ
ค่ะ
on-site เข้าไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านออนไลน์ท่านที่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถอัป
ค่ะ
ปรับปรุงตรงนั้นได้เลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังคะวันนี้ได้ประโยชน์สาระดีๆมากมายทีเดียวเลยนะคะท่านใดที่มีข้อคำถามหรือว่าอยากจะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมท่านก็สามารถติดต่อมาได้ทั้ง2ช่องทางนะคะในส่วนของสวทสังขละบุรีของเราด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของเกษตรอำเภอสังขละบุรีนะคะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเราจะขึ้นไว้ที่หน้าเพจอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่าน
ค่ะ ค่ะ
นุชรีคำมีนะคะ ท่านเกษตรอำเภอสังขละบุรีที่ให้เกียรติมาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะคะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ